เราเกือบลืมแน่อันนี้
อะไรเหรอ โอ๊ย นี่มันชีทที่น้ำเคยขอหมูไว้นี่ ยังจำได้เหรอ หมูคนดีจังเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นต้นฉบับปะเนี่ย เดี๋ยวน้ำเอาไปเกี่ยวเอามาคืนให้นะ ฟ้าเอาเปล่า
ไม่ต้องน้ำน้ำไม่ต้องคืออันนี้เราเราเขียนหลายๆรอบอะคือคือคือเราก็อยากจะจำได้ก็เลยเขียนทบทวนหลายรอบเอาเป็นว่าอันนี้เราให้น้ำแล้วกันนะ
อ๋อ โอเคจ้ะ
อ้าวหมูหมูมีชุดที่เขียนแล้วอีกไหมอ่ะเราขี้เกียจซีแล้วอ่ะ
คือคือคือฟ้าเราเราขอโทษจริงๆคือเราเราจะเขียนชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วจริงๆอะนะ
โอ้ยหมูอ่ะสองมาตรฐานนี่ว่างอนหมูแล้ว
เฮ้ยฟ้าอย่ากวนหมูดี
ฟ้าอย่าไปแกล้งหมูสิ
<laughs> หมูเนี่ยนะตลอด ยังไม่ชินอีกเหรอ
อ้าวสวัสดีทุกคน อ้าวน้ำยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ยังอะนะ
แล้วกลับยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อน้ำมารับอ่ะ
จริงเหรอ น่าเสียดายจังเลยอ่ะ
งั้น งั้นกลับไปก่อนเลยก็ได้นะ
เออแล้วฟ้ากับหมูกลับยังไงเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเราว่าเราจะอ่านหนังสือต่อสักพักอ่ะ
ทุกคน
โอ้ ขยันจริง
เรากลับแล้วนะบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
อ้าวฟ้า อ้าวบ๊ายบาย
เดี๋ยวสิฟ้า ฟ้าจะกลับแล้วเหรอกลับด้วยสิเราไม่อยากกลับบ้านคนเดียวอ่ะ
ตามใจโอ้ย
ฟ้ารอด้วยนะ
เฮ้ยนี่นายตามมาขอส่วนบุญฉันได้ไงยะ เดินก็ช้าหนักพุงแล้วไงเนี่ยฟ้าเป็นผู้หญิงยังเดินเร็วกว่านายอีกเลยนะเป็นบ้าปะเนี่ยด่าแล้วยังยิ้มอีก
ก็เขาบอกผู้หญิงด่าแต่ว่าผู้หญิงรักนะไม่รู้เลยไง
โอ้ยโรคจิตอ่ะโอ้ยเนี่ยกลับบ้านดีกว่าไปแล้ว
เดี๋ยวสิฟ้ารอก่อนอย่าเพิ่งรีบไป
แต่ถ้าสองคนนั้นเนี่ยเขาเขาดูเป็นคู่กัดดีเด่นแห่งปีเลยเนาะ
อืมแต่ก็น่ารักดีนะ
การน้ำเดี๋ยวเราไปส่งหน้าโรงเรียนแล้วกันนะ
จ้ะ
เย็นนี้เนี่ยสวนที่โรงเรียนเนี่ยสวยจังเลยเนาะ
อืมจริงด้วย
ตะล็อกต๊อกแต๊ก
ฮะอะไรนะ
ก็ตะล็อกต๊อกแต๊กไงน้ำจำไม่ได้เหรอ
จำได้มันเป็นกลอนสมัยเด็กๆที่พวกเราท่องกันไม่ใช่หรอแก่ป่านนี้ยังจะท่องอีกเหรอ
อะไรเนี่ยน้ำโถ
อ่ะอ่ะโอเคโอเคก็ได้ ตะล็อกต๊อกแต๊ก
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำปี
ไม่มี
ดอกจำปา
ไม่มา
โอ๊ยน้ำไม่เล่นกับหมูแล้วยิ่งเล่นรู้สึกว่าแก่
เอาเถอะ งั้นเอาดอกนี้ไปแทนแล้วกัน
ดอกอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ทั้งดอกจำปีไม่ใช่ทั้งดอกจำปาแหละแต่สำหรับน้ำเนี่ยเราอยากเรียกมันว่าดอก
โอ๊ยพ่อน้ำมาแล้วเดี๋ยวน้ำไปก่อนนะหมู
ดอกรักไง